<laughs> สบายดี
สบายดีค่ะ
หางหมูกรอบอ๋อสิ้นควายมัมทางลาวจะแบนๆเนาะ
โอ้ย มัมเป็นแบบ12 โล
12 โล
ปลาแต่ปลาว่า
หั่นเป็นตอนๆอุดหนุนแม่ค้าก่อน
ขูดเอาแต่เนื้อจ้า
20,000 แต่
20,000 เป็นไฟกับตำตอนนะครับ
เป็นฝ่ายกับตำตอน
สบายดีบรรยากาศยามแลงที่สปป.ลาวเมืองท่าแขกกับชมทิพย์นะครับมาทักทายครูเอียงสบายด
สวัสดีค่ะสบายดี
ี ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด
นาโบ
นาโบเพื่
ตลาดเย็นของท่าแขกนะคะ
อที่จะมาหาของกินในยามแลงนี้นะเติมพลังกันก่อนเนาะ
ใช่ ไปเดินดูของกินที่นี่นะ
ครับ
ของสดของกินสุกก็มี
อ๋อยังพอมีอยู่นะก็มาเบิ่ง มาดูกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ โอ้โห
ไข่พวงก็มี
ครับ ตลาดน่าจะใกล้วายมั้งเดี๋ยวมาเดินดูกันนิดนึงนะครับ โอ้ตลาดน่าจะ
ยัง
แรงมากเลยเนาะครับ
ขายอะไร
โอ้ขายอะไรเนี่ยผักเนาะ
ผัก
ซื้อหอมบัวมัด 2,000
หอมบัว เขาขายปลาตรงไหนคะ
ใน
ในนู่นนะ
อ๋อขายไปข้างใน
ตรงนี้จะเป็นของกินซุปผักเนาะขอดูก่อนนะคะ
ขอบใจหลาย
ไม่ได้ทำอาหาร
ครับ
ดูของกินสุก ของกินสุกเดี๋ยวดูมีอะไรบ้าง้
โอ
พะโล้ก็มีนี่
อันนี้ส้มหมูบ่
ส้มป่า
อ๋อส้มปลา ส้มปลา
พะโล้น่ากินนะ
มีพะโล้ด้วยนะ ของกินสุก ทางฝั่งลาว
ปลาแอปปลานี่ก็น่ากิน
ครับ แอปปลาซิวบ่
มกอันนี้ล่ะคะ
มกแต่ตัวนี้มันเป็นมกหม้อ
อ๋อ
ตัวนี้มันเป็นมก
หม้อ
กินกับข้าวเหนียว
ใบตอง
แกงหอยอันนี้หมก
ให้แซ่บเนาะ
เห็นตัวนี้
ใบตอง
ข้าวเหนียวมีก่อน
ครับ
ส้มป่า
กินอะไรดีเดี๋ยวเอาหมกปลาซิวดีกว่าอันนี้ปลาซิวเนาะ
หมกปลาซิว
ตัวนี้
โอเคนี่อันนึงอยากกิน
หมกปลาซิวก็ อุดหนุนหน่อยนะครับ
พะโล้ก็น่ากินนะคะ
ครับ
เท่าไหร่คะจักบาทจักบาท
5,000 กีบ
ไม่มีข้าวเหนียวเนาะ5,000 กีบ
5,000 กีบ
ใช่ยัง
อุดหนุนอุดหนุน
เส้นหนัก
ข้าวต้มถั่วดินมีไหมคะ
อันนี้โอ๊กกุ้งโอ๊กมั่ว
ครับ
อี2 อัน 5
5,000
อันนี้ข้าวต้มเนาะ
2 อัน 5
10 บาท
แม่น
โอ้
10 บาทไทย
2 อัน 10 บาท
อ๋ออุดหนุนก่อนนะครับ
ได้ละโอเค รองท้อง
ครับ
มาเที่ยววะ
มาเที่ยวเจ้าเดี๋ยวไปดูปลาหน่อย
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูของนิดนึงในยามแลงครับ
ค่ะ
ขนุน
20 บาท
ซาวบาทไทยเหรอคะ
20บาทไทย
ซาวบาทไทยก็
ครับ
10,000 กีบ
ขนุนชอบกินมากเลย
เนาะพี่สาวเนาะ
11,000
ครับ
11,000ขอบคุณค่ะ
ใช่
ได้แล้ว
ผักส้มก็มีนี่มะขามเทศ ที่นี่เรียกอะไรคะ
ทำแปะ
ขามเป๊ะ
มะขามแปะ
มันจะหวานหวานฝาดฝาดหน่อย
แปะ
มันๆขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณเจ้า
การเทป
ของบ้านๆนะครับ
เปลือกไม้
มาของขามแปะ
อะไรเนาะหมาก ใส่หมาก
โอ้
มากเครียด
ชุดมากเนาะ <laughs> มีเปลือกไม้มีปูนขาว
ปูนขาวแล้วก็ปู
ครับ
ค่ะ
ปูนขาว
ยาเส้นนะ
ของหวานก็
ครับ
ยาเส้น
มี
หมากนะครับเอาไว้เคี้ยว
น้ำอะไรคะนี่ น้ำเฉาก๊วย
<laughs> ขอบใจหลาย อ่ะอะไรเอ่ย
น้ำเฉาก๊วยจ้าของหวานไหมพี่เบียร์
น้ำชาก๊วยเหรอเจ้าไหม นี่โซนของหวานนะ
ข้าวก็มีแกงเผ็ดไหม
น่ากินนะ
จ้า
กินข้าวสวยเนาะ
นี่อะไรอ่ะสาวมัน
ครับ
มันต้น
โตนถุงใหญ่มากดู
มันตน
วัดทุ
โอ้ที่นี่เขาให้ถุงใหญ่เนาะจะกีบนี่
7,000
7,000 กีบ
7,000
7,000 กีบ
อันนี้40
อ่ะอุดหนุนแล้วนะครับ
ขนมว่ามันนี่ก็
เอามาให้กัน
มัน
เอามาให้กัน
นี่อะไรหมูสับปะรดเลย
อันนี้ยังหมกหมี่วะนี่
เอามันนะ
อันนั้นบอกมันต้นไข่
ครับ
เสื่อมมันต้น
อุดหนุนแล้วนะครับ
หมูก็มีกรอบ กรอบๆเลยนะคะ
หางหมู กรอบ
ไก่ก็มี
ครับ
หมูใหญ่ขนาดนี้
<laughs> เบิ่งเด้อ
ข้าวสาลีก็อยากกิน
อากาศก็จะวายแล้วนะ
จักบาทคะนี่
ข้าวสลี
อันเล็ก
ข้าวโพด
พัน
ๆ10,000
แมน
10,000
โอ้ซื้อไปซื้อมาอีกละ
อ๋อยังไม่ทันได้เข้าไปข้างในนี่หลายอย่างละ
ต้องตุนไว้
ครับ
10,000 20 บาทเอง เนี่ย20 บาทเองเริ่มละ
นั่นเริ่มละเริ่มเต็มไม้เต็มมือละ
เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวไปดูปลาข้างในนะ
ครับ
ยังไม่ปิดนะคะร้านข้างใน ไม่ถึงกี่โมงคะตลาดนี้
6 โมง
6 โมง
งั้นทันอยู่อ่ะตอนนี้ประมาณจะ6 โมงนะครับ โอ้ หมูนะครับ นะ ครับ อ่ะวกมาที่ร้านสาวหน่อย
มันใช่มันคือ
<laughs> สบายดี
สบายดี
อะไรอ่ะ สบายดีเจ้า
ขายดีบอ
นี่อะไร
ขายดี
ขายดีอ๋อ
ใกล้ชิมหมดแล้ว
นี่อย่างอ่ะ
อันนี้หมูย่อ
ฮะ
หมูยอ
โดยย่อหมูค่ะนะ
ดิบอยู่เนาะ
ยอหมู
โดย
พี่อยากซีมันนี่อันนึงได้ไหมเท่า
อ๋อ
ได้
ไหร่จ๊ะ
อันนี้
10,000 10,000 กีบ
10,000 20ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยเหรอคะ
10,000 กีบก็ 20
ได้ได้
ไว้ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยนะ
บาทอ่ะ ครับ
10,000 10,000
โอ้เดี๋ยวก็หมดแล้วล่ะสาว
แถมให้ด้วย 2 อัน
ไปเดี๋ยวก็หมดแล้วเนาะ
แถมน้ำจิ้มให้
ขอบใจหลายจ้
ครับ
ขอบใจเด้อ
า
ได้แล้วครับขายดีขายดีเนอะ อ่ะอุดหนุนแล้วนะครับไปดูโซนข้างในนิดนึงนะครับ
โซ อ๋อ
<laughs> อ๋อ Beerทริปอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
เบียร์ทิพย์
อ่ะเดินเลาะเข้ามาโซนข้างในกันบ้างนะครับ ก็มีผักต่างๆมากมาย มีสิ้น
สิ้น ลาย สิ้นควายเนาะ
อ๋อสิ้นควาย ขอเบิ่งเด้อนะ
โดยนี่ค่ะเนาะ
โดยค่ะ
บ้านเราก็เจ้าอะไรนี่คะ
โอ้นี่ อันนี้แปลกเนี่ยอ๋อมัมทางลาวจะแบนๆเนาะ
มาม แบนๆหน่อยเนาะ
โอ้ ทางอีสานทางไทยนี่จะกลมๆกลมๆยาวๆอันนี้แบนๆเนาะ อ๋ออันนี้แปลกนะอันนี้แปลก ใช่ให้แบนๆเลยขอเบิ่งเด้อ อ่ะ เป็นพวงแบบนี้นะครับ
คนจะได้มาเที่ยวเยอะ
<laughs> ครับ
ๆอันนี้เนี่ยอยู่ที่ ข้าวโพดหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะนี่พริกนะ กองพริก มะเขือเปราะพริก มาบางส่วนก็เริ่มวายแล้วนะครับครับ อ่ะมีอะไรอีกครับ
ปลาร้าเหรอคะ ปลาแดก ปลาแดก
ปลาร้าปลาแดก เป็นถุงแบบนี้เลยนะ
มันจะแซ่บ
ครับ ครับ
เลย นี่ครับ จากบ้าน ว่าจะเป็นทุกลายแฮะ
โอ้ ปลาใหญ่โอ้โห
ดูขนาดตัวเนี้ย
ปลาใหญ่มาก ขอเบิ่งเลยขอเบิ่งเลยเด้อ
10 โลปะค่ะ
โอ้
12 โล
12 โล
ปลาอะไรคะ
ปลาใน
ปลาใน
อ๋อพี่ทุบ
แม่น้ำโขงบอ
ไข่มันเนาะ
โอ้ ใหญ่จริงๆอันนี้คือผมว่าใหญ่แบบผิดหูผิดตามากนะครับ
เราก็เห็นปลาก็ชอบ
โอ้12 โลนี่จะกี่
โลละแต่ไหน
เป็นอันนั้นบ่ โลนึง60,000
15
อ๋อโลละ60,000
120สดๆดูตาใสๆเลย
ครับนี่ดูใกล้ๆนะคือมันใหญ่จริงๆนะ
ใครอยากมาเที่ยวตลาดปลาก็มาที่นี่เลย
ครับ
มันอันนั้นปลาไม่ไข่
โอ้
สดๆเลยเนาะ
แม่
นี่ปลาในนะครับ
2 โลเพิ่งเคยเห็น
อันนี้ปลา
ปลาลิง
ฮะ
ปลาลิงน้ำโขง
ปลาลี่น้ำโขง ปลาลี่น้ำโขงนะ นี่โซนปลานะครับสดๆเลย
ปลาลิงปลาปากคำ
ตอนแรก
ปากคำ
ครับ
อันฮอต
ฮอต
ฮอต6 โมง
สักแป๊บเนาะ
โอ้จะหมดแล้วดิไม่ถึง6 โมงโอ้ตอนนี้จะหมดแล้วอ้าวยังดีทันเห็นปลาอยู่นะครับนี่
ตัวใหญ่ ปลาโถ
โอ้จะได้ไม่ได้ทำกินเนาะ ครับ
ไม่ทัน
ใหญ่มากเลยครับ
ปรากฏเนื้อโขงอ่ะ
ครับ
<laughs> โอ้ปลาแต่ปลาว่า
ปลากด โอ้โซนปลาเยอะนะครับ
ไข่บลบ ซอบเบิงซอบเบิง
ครับ
ขอบคุณจ้า
อ่ะ ขอบใจหลาย ขอดู คุณแม่หน่อย
ทำอะไรคะนี่ปลาร้าปลาส้ม
หั่น หั่นปลาเมื่อปิ้ง
ครับ
หั่นเมื่อปิ้ง
ครับ ป่ะเรียบร้อย
เย่
อ่ะเดินต่อครับอ่ะมีเห็ดด้วย
ปลา โซนนี้จะเป็นปลาเยอะเลย
ครับ ขอเบิ่งหน่อย
ปลาน้ำโขงมาโทษใหญ่ได้ยังว่า
โอ้มาโซนนี้หน่อยฮะ โอ้โซนนี้ปลาใหญ่จริงๆนะครับ
จริง
คือทึ่
ดูขนาดแขน
งขนาดปลานะครับ
ค่ะ
ใหญ่แบบ
มาเบิ่งดูรถตลาดไทยเอาเยอะจ้า
ใช้ได้เลยครับ
น้ำโขงนี่ปลาน้ำโขงกะ ปลาเพี้ยเนี่ย ที่นี่เรียกปลาอะไรคะ
ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยเหมือนกันเนาะ
ปลาเพี้ยเหมือนกัน
อ๋อ
ปลากดขีด12
ครับ
ขีด10,000
โอ้
กำลังแล่ปลาตอง สดๆเลยนะพี่
ละ มีปลากด
อันคือเจ้าก็ห้องปลาตองคือกันน่ะ
ชอบมากเลยครับ
ยันว่าห้องป่า
ทางนี้กับปลาตองคะ
ยันว่าห้องป่า
นี่แล่ปลาตอง
โอ้กำลังอะไรปลาตองขอเบิงเด้อ
มาดูหน่อยนะ
ขอเบิงหน่อยอันนี้ปลาตอง
ใช่ได้ปลาตอง
ซื้อเยอะ
จ้า
อันนี้แล่เนื้อ
ๆอันนี้ต้องขูดเนื้อไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อแล่แล้วก็ขูด
จ้า
ปลาตองเนี่ยอร่อยนะคะ
พูดเอาแต่เนื้อจ้า
เอาไปทำลูกชิ้นปลา
เอา อ๋อทำลูกชิ้นปลาเอาเฮ็ดลูกชิ้นปลาเนาะ
ค่ะ จ้า
ครับ
เห็ดลูกชิ้นปลาเอาไปลาบก็ได้
ดูฝีมือการแล่ของแม่ค้านะครับเนี่ยคล่องแคล่วมากครับ
แม่ค้าแล่ให้เลย แล่ยากเลยนะคะเนื้อมันจะติด
ครับต้องใช้ความชำนาญมากๆครับ
ปลา
โอ้โห
แกงให้ยาก
สดๆแดงๆเลย
ครับนี่ดูเนื้อเด้งๆเลยนะครับ
ปลาไม่สดแม่ค้าแต่ไม่สด
<laughs> อ่ะนี่ก็แล่เนื้อเป็นชิ้นๆนะ
สดโอ้
ครับ
แม่บอกหญ้า
ดูขอดูนิดนึงนะครับชอบมากเลยดูความคล่องแคล่วนะครับ เนียนตามากครับ นะ
มีซีแต่เรา
เนื้อสวยๆ
แล้วก็ดูนี่ไข่ปลา
ไข่ปลาใน
ไข่ปลาใน
อย่าบอกจ้อยน้อยร้อน
ครับ ใจหลาย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะเดินต่อครับ
นี่ก็ปลา
โอ้ปลาเยอะแยะนะ ปลาเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ย อันนี้ปลาวาหน้าหักบอ
แม่น
แม่
อ๋อเหมือนกันปลาวาหน้าหัก
ชอบเหมือนกันเนาะ
เอิ้นเหมือนกันเอิ้น
ยากเหมือนกันอร่อยนะนะปลาวานะค่ะ
ปลาวาหน้าหักเราเคยไปหากับชาวประมงที่นครพนมนะครับ ก็
ได้ตัวประมาณนี้ค่ะ
ใช่ตัวประมาณนี้แหละเนื้อกำลังอร่อยมากๆเลยเนื้อแซ่บนะ
แซ่บแต่
ดู
เอาซีนดูก่อนค่ะคุณพี่
หั่นเป็นตอนๆ
เห็นบอก
ครับ
ใช่ได้ด้วย
เรียบร้อย เดินต่อครับมา
อะไรหอมหอม
อ่ะอะไรเอาอะไรต่อฮะ
อะไรหอมหอม อะไรหอมหอมปิ้งอะไร
โอ้
ไปดูปะ
ได้กินปลาไปดูนะปะครับ ไปเบิ่งน้อย
หมูปิ้ง
โอ้
ข้าวจี่ปิ้ง
อุดหนุนข้าวจีหน่อยไหม
โอ้
ครับ ขอเบิ่งหน่อย
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
<laughs>
ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละพัน
ถ้าเอามาซิมหน่อย
อันนี้ข้าวจี
ข้าวจี่
ลาวเลย
ข้าวเหนียวธรรมดาไม่มีนะเนาะ อันนี้หมูใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ไก่ อันนี้วัว อันนี้หมู
วายเกือบได้กินวัวอันนี้เนื้อไส้หมดเลยเหรอที่เป็นเนื้อไม่มีเหรอคะ
อันนี้ไตไก่
โอ้
อ๋อ
เอาอะไรดีดูวัวไหมให้เวียกิน หรือเอาไส้
เอานี่ไส้หมู
หมูเอาเหมือนไส้ย่างอ่ะลองซิมเนาะ
อ๋อ
เอากี่อัน
ลองซิมอ่ะ
อันเท่าไหร่จ๊ะอันละพัน
ซิมหน่อย พันกีบ
พันกีบ
พันกีบก็
2 บาทแล้วนะ ใช่ไหม
เท่ากับ 2 บาทไทยโอ้ไม่แพงนะ
อันละ 2บาท
คุณดูแม่ค้าก่อนมา
ดาว
ยัง
อันนี้อันนึงอันนี้อัน
นิดนึง
เอานี้เอาจากไม้
ละสอง สองก็ได้เอาสอง ได้
อ่ะอุดหนุนนิดนึงนะครับ
จะหมดแล้วเนาะโอ้ยัง
โอ้มาเพิ่มเอามาเพิ่มแล้วนี่ <laughs> ยังบ่หมด
อ่ะชุบไข่อย่างเดียวกันคะ ปรุงรส
ครับ อ่ะย่างก่อนนะครับ
ไส้ย่างครัวลาวเลย
หอมๆเลยก็ต้องเติมพลังยามเย็นนะครับ
จะหมดแล้ว
อันนี้ปลาทูบ๊อก ปลาทู
34นะ
สดๆเลยปลาทูสด อ่ะได้เลยใช่ไหมครับ ทั้งหมดจะกีบ
6,000 บาท 6,000 กีบ
6,000 กีบได้แล้วอ่ะอุดหนุน แม่ค้าก่อนนะ อ่ะเรียบร้อย เดินดูร้านต่อไปโอ้นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันคือกัน
ไก่เป็นเนื้อ
ครับ ข้าวจีนะหอมๆนะครับ ไป ได้ของมากินในยามแรงนี้แล้วนะครับ
เบาๆ
เบาๆเนาะ
ของหวานแล้วก็ ขนุนข้าวต้มมัดข้าวสาลีโอ้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ เยอะเหมือนกันได้ก็เติมพลังก่อนเนาะไป
มาเที่ยวได้นะคะ
ครับ
ปลาสดๆเลยนะ
ตลาดนาโบ
ค่ะ
ครับ
ห้องราชินีอ๋อตรงนี้เลยค่ะยามเย็นคืน เซ็นเตอร์พอยท์ท่าแขก เพลงคึกคักจังเลย
พอดีเป็นเท่าใดล่ะ ไม้น้อยสาม ไม้ใหญ่ไส้กรอกข้าวอันหนึ่ง
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นเตอร์พอยท์ท่าแขกนะ อาจจะมานั่งกินกันแถวนี้นะครับนะครับ
คึกคักคึกคัก โอ้ทะลุที่พักเราเลย
จะซื้ออะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ว่ากินอะไรดีโอ้ของกินอยู่หน้ารถ
ซื้ออะไรเพิ่มดี
ผัดไทยก็ม
โอ้ผัดไทยก็มีนะน่ากินเลย
ี กินอะไรดี
เนาะ ผัดไทยก็น่ากินนะ <laughs> เอาสักหน่อยไหม
ค่ะจะลองเดินวนอยากอะ
เอาไหม
จะกีบ
20,000
20,000
20,000
40 บาทครับ
40 บาทนะไม่แพงครับอุดหนุนไหม
จ้า
ไม่แพง
ค่ะเอากล่องหนึ่ง
น่ากินครับน่ากิน
ใส่กล่องนะ
หรือว่ากินนี่
ได้หมด
นั่งกินเลย
ใส่จานก็ได้ค่ะ
จ้ะนั่งเลย
อันนี้มาเอาเนาะ
ค่ะ
ร้านหน้าก็มีร้านหน้าจะกีบ
20,000
20,000
20,000 40 บาทเองไม่แพงนะคะ
ไม่แพง
เป็นยูทูบเบอร์เหรอคะ
จ้า
ใช่แล้ว
อ๋อจ้ะ
ขอมาเบิร์หน่อย
ช่องอะไรเนาะ
Beerทริป
Beerทริป Beerทริป เบียร์ลาวอ่ะ
เบียร์จิ๊
เบียร์แล้วก็ทริป
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดู
ค่ะ
ครับไปเบิ่งได้ลาม้าลาครับ
ลา
โอ้มาลาสาวสวยหรือเปล่า ไหนมา
มาลามาลา
กินเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าบ้านไอ้ก่อนเข้าห้อง
ปลาหมึกย่างขอโทษนี่ปลาหมึก หมึกย่าง
ดูก่อนหรืออ่อน
แมงทอด สาวคายมาล่าเอาไหม บาร์บีคิวก็มีนะเบียร์
หัวเขาเล่น
โอ้ ย่างหอม
บาร์บีคิว แล้วก็วิวสวยๆ
ๆครับ
จิบเบียร์เย็นๆ ไปที่เพลงตรงนู้นแล้ว
น่านั่งนะ
เพลงอะไรจ๊ะ
ครับ จิบอะไรเบาๆดีไหม
<laughs>
มาแล้วครับผัดไทยของเรานะครับ แล้วก็มาเติมพลังกันยามแรง หัวค่ำในวันนี้นะครับ
ได้แล้วค่ะผัดไทย
มาแล้วครับ
แซ่บบอ
กำลังจะกิน
ผัดไทยเส้นใหญ่นะ เส้นกลางๆวันนี้
ครับ
แอบไปซื้อกระแล่มมา กินกระแล่มไหมคะไอติมคือกระแล่ม
ก็เริ่มเคยไอติมเนาะ
ค่ะ แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบนะ อยากจะไปจิบน้ำชามีฟองฝั่งนู้น
อ่ะก่อนกลับเข้าที่พักมานั่งชมบรรยากาศสวยๆริมโขง แล้วก็
ชมวิวไป
มาสั่งอะไรนะเฟรนช์ฟรายกับตำตอนนะครับ
ตามเป็นไฟกับตามตอน ถูกมากพี่
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้จำมาได้แต่อันเนี้ย27 บาท ขวดใหญ่นะคะ
27 บาทเองโอ้โห
ไปสักโหลเนาะ
โอ้โห อ่ะเบาๆนะครับ
ตามตอนเด้อ
ครับแล้วก็มาอยู่
มีปลาหมึกมีทุกอย่างเลย
ร้านริมโขงครับมาชมบรรยากาศสวยๆก่อนเข้าที่พักครับ เป็นไงบ้างเอ่ย
พักพัก
ครับ ว้าว
มีลูกชิ้นมีปลาหมึก
ครับ
พ่อแต่เผ็ด
แซ่บบ่
แซ่บเกิน แซ่บมาก
ครับ
โอ้ที่นี่เขากินเผ็ดเนาะ
ครับ
โอ้ชมวิวไปด้วยดู
นู่นนะครับ
ส่องสาวไปด้วยเนอะไม่ทิพย์เนอะ
<laughs> นึกว่าอยู่ทะเล